ได้เวลาของคิงบราคิออนแล้ว เป็นสัตว์เทพผู้พิทักษ์ที่โคตรจะเท่ครับผมตัวใหญ่กว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยครับ เพราะฉะนั้นครับผมกล่องก็ต้องใหญ่กว่าชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยครับ แล้วซื้อมาแม่งก็แพงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเลยนะ <laughs> เรามาค่อยๆแกะกล่องแล้วก็แกะชิ้นส่วนกันไปทีละ step กันเลยดีกว่าครับ กับการต่อมินิพาสัตว์เทพยักษ์คิงบราคิออนตัวนี้นะต้องบอกว่าคิงบราคิออนเนี่ยต่อง่ายกว่าทั้งไดจูจินแล้วก็ดราก้อนซีซ่านะครับ เพราะว่าคิงบราคิออนเนี่ยตัวมันใหญ่นะ พอตัวใหญ่ชิ้นส่วนมันใหญ่ แต่ว่าชิ้นส่วนมันน้อยนะผม คือมันจะไม่ได้มีรายละเอียดในการประกอบเยอะสักเท่าไหร่ครับ ประกอบแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วนะ แถมชิ้นใหญ่ด้วยครับผม พอชิ้นใหญ่เนี่ยมันก็จับง่ายจับถนัดมือครับผม ต่ออะไรค่อนข้างสะดวกด้วยนะ ชิ้นที่เป็นลำตัวของคิงบราคิออนเนี่ยชิ้นใหญ่นะครับ คือเราไม่ต้องไปทำอะไรกับชิ้นนี้เลยนะ พอแกะออกมาจากกล่องเนี่ยมันจะสำเร็จรูปชิ้นใหญ่ๆเป้งๆแบบนี้ให้เลยนะผม คือ อย่างที่บอกครับว่าไอ้ตัวนี้มันใหญ่แต่ว่ามันต่อง่ายนะครับ รายละเอียดน้อยมากครับผม ส่วนตัวมันก็เราไม่ต้องยุ่งอะไรกับมันแล้วอะส่วนตัวแม่งมาสำเร็จรูปให้เลย สาเหตุที่ส่วนตัวมาเป็นสำเร็จรูปแบบนี้เนี่ยได้เป็นว่าเห็นไหมครับผมที่บริเวณด้านท้องมันนะครับจะมีจุดให้ใส่ถ่านครับซึ่งพอใส่ถ่านเนี่ยมันจะทำให้คิงบราคิออนเนี่ยครับสามารถเดินได้ครับ กดสวิตช์ on เนี่ยมันก็จะเดินไปด้านหน้าได้ครับผมอ่ะมันก็แบบมีกลไกมีลูกเล่นของมันนะครับผมเป็นสาเหตุที่มันแพงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยนะ อันเนี้ยหาผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันคล้ายๆดอกไม้ ซึ่งผมดมแล้วมันกลิ่นหอมๆคล้ายๆลูกอม แต่ผมก็ไม่กล้ากิน ซึ่งแม่งมาในกล่องคิงบราคิออนด้วย <laughs> แม่งคืออะไรก็ไม่รู้นะ พอตัดออกมาทุกชิ้นส่วนเสร็จแล้วครับผมก็มากองกองรวมกันดูครับ ก็จะปรากฏว่าชิ้นส่วนไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่อยู่แล้วนะครับ เรามาต่อส่วนหัวกันก่อนเลยดีกว่า ซึ่งบริเวณส่วนหัวเนี่ยบริเวณลำคอนะครับ มันจะเป็นข้อข้อปล้องๆนะผม ส่วนนี้นะครับต้องระวังในการต่อนิดนึงครับ เพราะว่าแต่ละข้อแต่ละปล้องนั้นครับ เราต้องต่อให้ตรงข้อของมันนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ไล่จากบนลงล่างมาเลยครับ ด้านบนสุดเนี่ยข้อมันจะเล็กสุดครับ ลงล่างลงมานะครับผมมันก็จะค่อยๆใหญ่ขึ้นตามลำคอของเจ้าไดโนเสาร์ตัวนี้นะครับ ซึ่งผมเนี่ยต่อผิดไป <laughs> ผมต่อผิดต้องเสียเวลามาแงะนิดนึงครับผมแล้วก็แก้ให้มันถูกต้องกันนะ ในส่วนต่อมาครับเราก็ต่อช่วงบริเวณขานะครับผมซึ่งก็อย่างที่บอกไปครับว่าตัวเนี่ยเราไม่ต้องต่อเราต่อไม่กี่ชิ้นหรอกนะครับ ส่วนหัวบ้างส่วนขาแล้วก็ส่วนหางนะครับผมแค่นี้มันก็จะเสร็จแล้วนะ ใช้เวลาไม่นานครับ ได้บริเวณส่วนเท้ามาอีกสองชิ้นแล้ว เอาทั้งเท้าและขามาต่อเข้าด้วยกัน นี่ได้ขาแล้วจ้า มาประกอบส่วนหางกันต่อเลย เอาหางทั้งสองชิ้นมาประกอบเข้าด้วยกัน ก็จะกลายเป็นหางของคิงบราคิออน ต่อบริเวณช่วงหน้าอกกันต่ออีกนิดหน่อย ชิ้นนี้ก็จะเป็นบริเวณล้อหน้านะครับที่ใช้ในการขับเคลื่อนของคิงบราคิออนนั่นเอง เอาลำตัวมาตั้งไว้ แล้วตอนนี้เราก็จะทำการประกอบส่วนขาเข้าแล้ว แต่ก่อนอื่นเลยเราต้องประกอบล้อเข้ากับลำตัวของคิงบราคิออนก่อน แล้วเราก็ต่อบริเวณหน้าอกเข้าไปที่ตรงกลางตรงนี้เลย ต่อหางให้กับคิงบราคิออนด้วย หางนี้ต้องบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดานะ เพราะว่าหางของคิงบราคิออนเนี่ย เป็นหางด้วยก็ได้นะครับและสามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นปืนก็ได้นะเอาคอของ King Brachion มาใส่เข้าไปด้วยจ้าแหมไดโนเสาร์คอยาวไม่มีคอได้ยังไงนะได้เวลาเอาขามาใส่ให้กับ King Brachion แล้วประกอบขาหน้าเข้าไปก่อนเลยใส่ขาหน้าแล้วก็ต้องใส่ขาหลังด้วยเด้อลืมใส่ขาหลังเดี๋ยวจะกลายเป็น King Brachion เวอร์ชั่นพิการนะอย่างนั้นไม่เท่นะเสร็จแล้วครับกับสัตว์เทพผู้พิทักษ์ที่สุดแสนจะทรงพลัง King Brachion นั่นเองโดยในเรื่องจูเรนเจอร์ครับผู้ควบคุม King Brachion เนี่ยก็คือผู้เฒ่าบาซ่านั่นเองครับผู้เฒ่าบาซ่านี่ก็จะเป็นจอมเวทสีขาวครับในอดีตเนี่ยเคยจับตัวร้ายอย่างนางมารบันโดล่าไปขังได้ครับผมอ่ะแต่พอในเวลาต่อมาเนี่ยบันโดล่ามันฟื้นพลังขึ้นมาครับก็ออกมาอาละวาดนะก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ทั้งผู้เฒ่าบาซ่าครับแล้วก็นักรบจูเรนเจอร์เนี่ยต้องมาต่อกรกับบันโดล่านั่นเองอะนะนี่เสร็จแล้วก็เปิดสวิตช์นะครับให้สัตว์เทพเขาเดินหน่อยนะครับผมแหมต่อเสร็จแล้วแบบเดินได้มีชีวิตชีวานะต้องบอกว่าเท่จัดๆเลยนะ แต่ที่เห็นอยู่เนี่ยอาอาจจะรู้สึกแปลกๆหน่อยครับรู้สึกแปลกๆไหมมีใครสังเกตเห็นอะไรไหม ประเด็นคือผมต่อเสร็จแล้วใช่ครับผมต่อเสร็จแต่ผมยังไม่ได้แปะสติกเกอร์ครับผม <laughs> ยังไม่ได้แปะสติกเกอร์นะครับผมเพราะฉะนั้นครับขอแปะสติกเกอร์แป๊บหนึ่งนะผมอ่ะแปะเสร็จแล้วนะต้องบอกว่าถ้าจะให้แนะนำครับในระหว่างที่เราต่ออยู่เนี่ยให้เราแปะสติกเกอร์แต่ละชิ้นไปเลยในระหว่างที่เราประกอบจะดีกว่าครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราต่อเสร็จแล้วแล้วมาแปะสติกเกอร์ทีหลังเนี่ยบางเหลี่ยมบางซอกบางมุมอะสติกเกอร์มันจะแปะเข้าไปยากเลยเพราะว่าแบบเข้าใจว่าประกอบเสร็จแล้วมันจะมีสติกเกอร์ที่แบบมันไปหลบมุมตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยมันอาจจะแปะสติกเกอร์ยากแล้วก็ลำบากนิดนึงนะครับผมแต่บังเอิญว่าโชคดีไอ้คิงบาคิออนเนี่ยแม่งตัวใหญ่นะครับผมเหลี่ยมมุมมันไม่ค่อยมีเยอะสักเท่าไหร่นะแต่ถ้าจะให้แนะนำจริงๆก็แปะสติกเกอร์ระหว่างประกอบไปเลยดีที่สุดนะเราสามารถเปลี่ยนคิงบราคิออนเนี่ยเป็นได้อีกเวอร์ชั่นหนึ่งครับก็คือกลายเป็นเวอร์ชั่นแบบติดปืนติดอาวุธนั่นเองครับโดยการเอาหางนะครับผมมาเป็นปืนนั่นเองครับแล้วก็มีการเอาบางส่วนของดราก้อนซีซ่าเนี่ยมาประกอบนิดหน่อยครับผมรูปร่างหน้าตาก็จะเปลี่ยนไปครับผมก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าเอาไว้โจมตีเอาไว้ถล่มศัตรูนะครับ แต่ว่าองศาในการติดปืนคือแม่งเชิดมากเลยนะ <laughs> มึงเชิดเกินไปหรือเปล่าเนี่ยคือมึงเชิดขนาดนี้ว่าแม่งยิงขึ้นดาวอังคารเอาปะล่ะ ไม่ได้ยิงโดนศัตรูหรอกว่ายิงโดนดาวอังคารยิงโดนดาวพุธอยู่นะ จะองศาปืนได้ไม่จะสูงไปไหนนะก็ถือว่าต่อเสร็จกันไปครับกับ King Brachion ในคลิปนี้ครับซึ่งเดี๋ยวคลิปหน้าครับผมก็จะเป็นคลิปสุดท้ายของเราแล้วครับเราจะทำการต่อร่างที่โหดที่สุดครับนั่นก็คือเคียวคุไดจูจินครับเป็นการรวมร่างกันทั้งหมดเลยครับทั้งดราก้อนซีซ่าไดจูจินแล้วก็คิงบราคิออนนะครับเอาสามตัวนี้เนี่ยมา mix กันนะครับผมกลายเป็นร่างที่แข็งแกร่งที่สุดครับร่างนี้บอกเลยครับว่าโคตรโหดครับเป็นร่างที่แท้จริงของเทพเจ้าในตำนานนะ มึงโดนเข้าไปนี่รับรองเละในเละนะครับผมไม่ว่าจะศัตรูตัวไหนหน้าไหนโผล่มาครับผมเสร็จเทพตัวนี้หมดนะอ่ะมาต่อกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะแล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ